ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักเสมือนญาติ รักแผ่นพื้นดิน รักในหากิน พระเจ้าแผ่นดินของถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ
ผมนายวีระชัยสุขชัย ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นนะครับ การดำเนินโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เป็นการสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผลผลิตที่อยู่สองข้างทางและ เป็นการ พึ่งพาตนเองของคนในชุมชนในหมู่บ้านครับ
ในส่วนของ บ้านซับบอนตำบลทรัพย์สมบูรณ์นะครับ ทำไมถึงเลือกเส้นทางเส้นนี้นะครับ
ค่ะดิฉันกับนางรุดเลี้ยงเรือผู้ซอยบ้านสะบอนหมู่เจ็ดทรัพย์สมบูรณ์เนาะค่ะ ก็สิเรียกทางเสนีอยู่ใกล้อยู่ใกล้น้ำแล้วก็เป็นที่ไปไปมามาของไทบ้านถ้า ถ้าปลูกหยังไว้ถ้าไทบ้านขาดเขินก็มาเก็บไปกินได้ค่ะคือเป็นของส่วนรวมไหมค่ะ
ครับ ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนรับผิดชอบร่วมกันยังไงกับเส้นทางนี้
จ้า บางคนก็ยามมื้อแลงตอนเย็นเขาก็มาหดน้ำซอย เขาก็มีถังเอาตั้งไว้นี่เขาก็มาลดน้ำซอยไหมค่ะ มีกะ สามัคคีกันอยู่ค่ะตัดหญ้าตัดยูซอยกันอยู่เฮ็ดสวนสุยางแหละค่ะ
มีส่วนร่วมทุกครัวเรือนไหมครับ
จ้ามีส่วนรวมทุกคนเรียนค่ะ
ครับ คิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
มีค่ะมีมากเลยค่ะประโยชน์ คือถ้าถ้าถ้านั่นก็ได้เก็บกินเนาะค่ะจังจังบอกอันนั้นอยุหันก็เก็บกินได้เลยค่ะว่าได้พาหัวหนายเบิ่ง
ครับ
บักกออยู่แต่อยู่ยอมนั่น
ครับ
บักกอบักพริกบักเขียผสมกันอยู่หันละค่ะ
อืม
เก็บกินได้แล้วบักกอกับมีหน่วยแล้วปลูกว่างใดๆเนี่ย เอาไปขายถึกๆให้ชุมชนค่ะเพราะว่าสิได้มี แนวอยู่แนวกินคันขายแพงกับบ่ได้เนาะค่ะตามตลาดมันขายแพงชุมชนกับบ่ใครมีเงินไทบ้านกับบ่ใครมีเงินก็สิเฮ็ดขายถึกๆเนาะค่ะตามเป็นหน่วยเป็นหยังมาแล้วค่ะมีผลประโยชน์ขึ้นมาแล้วนะก็คือให้ซื่อๆค่ะผู้เฒ่า
ครับ
สงสารเขา
เป็นการ พึ่งพาตนเองของคนในชุมชนในหมู่บ้านครับ และเป็นเป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนครับผม
เอ่อใน แต่ละหมู่บ้านมีการ ดำเนินการอย่างไรบ้าง
ตอนนี้มีการประชาสัมพันธ์ ชักชวนสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกหมู่บ้านได้ดำเนินการตามครับผม
ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นของบ้าน ซับบอน ตำบลซับสมบูรณ์ นะครับ ตรงนี้ ผลประโยชน์สิ่งที่เห็นในขณะนี้ตั้งแต่เริ่มดำเนินการมาเนี่ย มีผลดีต่อชุมชนยังไง
ชุมชนมีแหล่งอาหารครับ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ลดรายจ่าย ครับผม
บักอูดบักเน่าบักเขือเจ้าคือบ่มีเอาบักฮุงน้ำตีมันจังสิครบ
ครับนี่ก็คือรั้วนะครับที่จิตอาสาและผู้นำชุมชนภายในตำบลนะครับร่วมกันทำนะครับ เพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงนะครับของคนในชุมชนมาทำลายผลไม้และกินนะครับของผลไม้ของเรานะครับ ตลอดแนวนะครับผม
คือบ่ปลูกไว้ ปะเฮาไป ไปซอยกันปลูกเด้อ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับในสองโครงการของเรานะครับโครงการที่หนึ่งก็คือบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับโครงการที่สองทางนี้มีผลผู้คนรักกันของตำบลทรัพย์สมบูรณ์ของเรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
บาใส่ดี ดีแล้วมี ผักบุ้งสะระแหน่ หอมเปแซ่บหลายเด้แนวหอมหอมแกงใส่ยังได้ สามัคคีกันไว้